แน่นอนบอส นี่คือสคริปต์วิดีโอแบบยาวพิเศษสำหรับรถถัง K สอง Panther Black Panther เป็นภาษาไทยโดยมีความยาวประมาณ เจ็ดร้อย คำ ซึ่งสามารถใช้สำหรับวิดีโอ YouTube ที่ต้องการเน้น เอส อี โอ และดึงดูดผู้ชมผ่านคำค้นหาได้ ขีดขีดขีด รถถัง K สอง Panther หรือที่รู้จักกันในชื่อ K สอง Black Panther เป็นหนึ่งในสุดยอดเทคโนโลยีทางทหารที่เกาหลีใต้พัฒนาและผลิตขึ้นเพื่อเสริมความแข็งแกร่งทางยุทธศาสตร์ให้กับกองทัพในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด รถถังรุ่นนี้ได้รับความสนใจจากหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยเนื่องจากศักยภาพในการปฏิบัติการในสนามรบที่ทันสมัยและเทคโนโลยีล้ำหน้าเหนือกว่ารถถังรุ่นอื่นในภูมิภาคเดียวกันรถถัง K สอง Panther ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นแพลตฟอร์มที่รวมเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ากับความสามารถในการรบแบบรอบด้าน ซึ่งครอบคลุมทั้งการเคลื่อนที่ ระบบอาวุธและการป้องกันภัยอัตโนมัติ K สอง Panther ใช้ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบซึ่งสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะแรงสูง และกระสุนระเบิดแรงสูงได้อย่างแม่นยำ รวมถึงสามารถใช้กระสุนอัจฉริยะที่มีระบบนำวิถีในตัวได้อีกด้วยจุดเด่นอีกประการหนึ่งของ K สอง Panther คือระบบควบคุมการยิงแบบอัตโนมัติที่สามารถคำนวณและเล็งเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วแม่นยำแม้ในสภาวะเคลื่อนที่ นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับความร้อนและกล้องอินฟราเรดที่ช่วยให้สามารถมองเห็นในเวลากลางคืนหรือในสภาพแวดล้อมที่มีหมอกหนาได้อย่างชัดเจน ระบบกันสะเทือนแบบไฮดรอลิกของ K สอง Panther สามารถปรับระดับรถถังให้เหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ขรุขระเนินเขาหรือพื้นที่ลาดชันทำให้สามารถยิงเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ในพื้นที่ไม่เรียบ นอกจากนี้ยังสามารถลดระดับความสูงของตัวรถเพื่อหลบซ่อนจากการตรวจจับของศัตรูได้อีกด้วย ระบบขับเคลื่อนของ เค สอง ใช้เครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูงกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า ทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบและประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในภูมิประเทศขรุขระมีระบบป้องกันหลายชั้นทั้งเกราะผสมที่สามารถต้านทานการเจาะจากกระสุนเจาะเกราะ และระบบป้องกันเชิงรุกที่สามารถตรวจจับและยิงทำลายจรวดหรือกระสุนต่อต้านรถถังที่กำลังพุ่งเข้ามาได้ก่อนจะถึงตัวรถ ถัง เค สอง ยังสามารถทำงานร่วมกับระบบเครือข่ายการสื่อสารภาคสนามแบบดิจิทัล ช่วยให้ผู้บังคับบัญชาสามารถประสานการรบระหว่างรถถังและหน่วยรบภาคพื้นอื่นๆได้อย่างราบรื่นถือเป็นการยกระดับศักยภาพของกองทัพบกในการรบสมัยใหม่ ปัจจุบันเกาหลีใต้ยังได้ร่วมมือกับหลายประเทศในการพัฒนาและส่งออก K สอง Panther รวมถึงโปแลนด์ที่สั่งซื้อเป็นจำนวนมาก สำหรับประเทศไทย K สอง Black Panther ได้รับความสนใจจากผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธศาสตร์เพราะถือเป็นหนึ่งในรถถังที่สามารถตอบโจทย์การป้องกันประเทศได้อย่างครอบคลุม ด้วยเทคโนโลยีที่ผสานรวมระหว่างพลังยิง การเคลื่อนที่และการป้องกันไว้ในคันเดียว K สอง Panther ยังได้รับการทดสอบในสภาพภูมิประเทศที่หลากหลายทั้งทะเลทราย หิมะป่าเขตร้อนและภูมิประเทศชื้นแฉะซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวได้ดีเยี่ยมในทุกภูมิประเทศที่อาจพบในประเทศไทย นอกจากนี้ยังมีการพิจารณาถึงความสามารถในการซ่อมบำรุง การฝึกอบรมกำลังพลและการสนับสนุนชิ้นส่วนอะไหล่ในระยะยาว หากมีการนำเข้ารถถังรุ่นนี้เพื่อใช้งานจริงในไทย จะเป็นการเปลี่ยนแปลงยุทธศาสตร์ด้านยานเกราะอย่างมีนัยสำคัญ ปัจจุบันหลายประเทศกำลังเฝ้าจับตาการพัฒนาของ K สอง Panther อย่างใกล้ชิดเพราะเป็นต้นแบบของรถถังยุคใหม่ที่สามารถรวมระบบ เอ ไอ การสื่อสารทันสมัยและอาวุธอัจฉริยะไว้ในหน่วยรบเดียว ด้วยการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง K สอง มีแนวโน้มที่จะได้รับการปรับปรุงอย่างสม่ำเสมอ เช่นการติดตั้งระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ระบบป้องกันเชิงรุกแบบ active ขั้นสูง และความสามารถในการรบแบบไร้คนขับในอนาคต รถถัง K สอง Panther คือสัญลักษณ์แห่งอนาคตของยานเกราะที่สะท้อนถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ไม่เพียงแต่ในเกาหลีใต้แต่รวมถึงพันธมิตรทั่วโลก หากประเทศไทยตัดสินใจลงทุนใน K สอง Panther ก็จะถือเป็นก้าวสำคัญที่เปลี่ยนแปลงความสามารถด้านการป้องกันประเทศและสร้างความมั่นคงระดับภูมิภาคในระยะยาวอย่างแท้จริง ขีดขีดขีด หากต้องการแทรกคำค้นเพิ่มเติมเพื่อเพิ่ม เอส อี โอ เช่นรถถังเกาหลีใต้รถถังทันสมัยรถถังใหม่ล่าสุดรถถังที่ดีที่สุดในโลกรถถังรุ่นใหม่ K สอง ไทยและอื่นๆสามารถเพิ่มช่วงท้ายวิดีโอหรือในคำบรรยายได้ครับ ถ้าต้องการฉบับพร้อมแท็ก YouTube หรือคำบรรยายเพิ่มเติมบอกได้เลยครับบอส